สวัสดี F C และท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดล นะครับ คำถามนี้ มีบ่อยมากนะครับที่โทรมาสอบถามผมว่าเอ๊ะทำไม บ่อที่ F C ขุดไปแล้ว ว่า มันขุดลึกไม่ได้นะครับส่วนมากเดี๋ยวผมจะ บอกเลยว่า รถที่ขุดไม่ได้ลงมาที่พื้นบ่อแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะยืนอยู่ด้านบน เวลาอยู่ยืนอยู่ด้านบนแล้วแขน มันยื่นไปสุดแขน อ่าแมคโคร มักจะอ้างว่าขุดไม่ลงเพราะว่าเขาไม่ได้ลงไปด้านล่าง นะครับ <laughs> ปัญหา นะครับ คือมันไม่มีแรงกดอะครับถ้าเกิดว่าแมคโครยืนยืน สูงเกิน มันต้องลงไป ด้านล่างเลยในบ่อนะครับดู มีแต่หินนะครับ ปัญหาที่ F C โทรมาถามบ่อยผมมากว่า ของเขาขุดลงไม่ได้เจอหิน เจอหินดาน ถามว่าความลึกเท่าไหร่สามเมตร <laughs> สามเมตรก็พอดีครับสุดแขนของรถแมคโครแล้ว <laughs> เออ เพราะว่าถ้ามัน แมคโครอ่ะถ้าเกิดว่าหย่อนแขนดิ่ง ลงประมาณ เก้าสิบองศามันก็สุดแล้วมันก็ไม่มีแรงจะกด ขุด มันสุดกำลังนะครับสุดกำลัง อ่า และอีกอย่างนะครับส่วน มากไม่มีใครอยากจะลงไปขุดด้านใน เพราะว่ามันต้องเอาดินเอาอะไรขึ้นยาก แบบนี้ต้องใช้รถสองคัน ถึงจะช่วยกันได้หรือไม่ก็ รถรถดำ อืมนี่แหละคือปัญหาที่การขุดเก็บกักน้ำไม่ได้ความลึกไม่ได้น้ำก็ จะแห้งนะครับน้ำจะแห้ง เพราะว่าความลึกไม่ได้ อันนี้คือเอามาให้ชมนะครับว่า เป็นหินแต่ทำไมขุดได้ นะครับเพราะว่ารถ ได้ลง มาด้านล่างของพื้นบ่อ อืม เป็นหินเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างนะครับ หลายท่านที่ ว่า ชั้นหินอุ้มน้ำอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็อยู่ตั้งแต่สี่เมตร บางพื้นที่ก็ประมาณ ห้าหก เมตร ส่วนตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรครับชั้นหินอุ้มน้ำที่มองเห็นเป็นเส้นๆขาวๆสลับกับสีน้ำตาลเป็นหินสีขาวกับ สีน้ำตาลนะครับจะเป็นชั้นๆสลับกัน เป็นขีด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  หายข้องใจหรือยังครับว่าทำไมรถขุด ที่ขุดกัน ว่าดินแข็งขุดไม่ได้ นะครับผมจะให้ เห็นวิธีการขุดของเรานะครับ ก็แบบนี้เลย จะลงไป ใต้พื้นบ่อ ปกติก็ที่รถยืนเนี่ยคือถ้ายืนอยู่ ชั้น พื้นบนของดิน คือ เป็นดินดินเดิมนะครับมันจะเอื้อมไม่ถึงเลย เอื้อมไม่ถึงที่ยืนรถเลย นะครับ มันสุดแขนก่อนนะครับที่เราต้องขุดเป็นชั้นเป็นตะพักลงไปก็เพื่อที่จะให้ ลำดับ การยืนรถของเราลงไปเรื่อยๆ จากชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามลงไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ อัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณ สวัสดีครับ